ช่างจูพบกับ3309และก็309นะคะคุณใหม่จาก ป๋อมนั่นเอง
คู่สุดท้ายนะครับ ในรอบ8คันนะครับเป็นการน็อกเอาท์ในคู่เหลือ4ครับ
และคู่ต่อไปนะคะที่เข้ารอบเตรียมรถให้พร้อมเลยนะคะหมายเลข314พบกับ319นะคะและ313นะคะจะพบกับผู้ชนะระหว่าง
พอแล้วเดี๋ยวโดนด่า
315และ 309หรือว่าคู่นี้นั่นเอง
อย่าเข้าลึกนะครับระวังฟาว
แพ้เหรอ
315ค่ะทำเวลาไป 9.923 วินาที 309ทำเวลาไป 9.6
พี่แพ้ มอง
ตีเข้า
72